มันว่าพายุเข้าอีกว่าซั่นโอ้ยยายนง มื้อนี้ยายนงก็ ขึ้นเวลาสิบเจ็ดสี่สิบ หรือยี่สิบกว่าๆนี่น่ะ หัวหน้าซื่อๆว่าอาหาร ปลาดุกมาหว่านให้เบิ่งก่อน ว่าปลาใหญ่สิขึ้น มื้อนี้มาเกี่ยปลาเด้อเพี้ยนเพี้ยน มาดูปลาเล็กปลาใหญ่ปลาน้อยมีทุกปลา มีปลาตะเพียนหมาบอ มาไล่เอานาทีเพี้ยนเพี้ยนเลยเปิดขากะ ขอบคุณหลายๆ เบิ่งป่าอยู่ซ่าเด้อเพี้ยนเพี้ยน ว่าไล่บ่ บ่เกียก็บ่ได้คือทอดปลา ย่านไม่มีอยู่มีกิน ย่านเขาบ่ได้ สำหรับผู้ใดประมาท ขนาดฝนตกมันก็ยังหากินอยู่คือเก่าพี่น้องครับโอ้มาเกียอยู่คือเก่า มาหาอยู่น้องสะให้เบิ่ง ขอบคุณได้ไล่เด้อที่เข้ามาบรรยากาศฝนตกเสร็จแล้ว ใหญ่ ตัวใหญ่บ่ขึ้นมาหรอกก็จะอยู่ใต้น้ำหมดแล้ว บ่เกียก็บ่ได้คือทอดปลา ย่านไม่มีอยู่มีกิน ย่านเขาบ่ได้ก็ไปเลาะโซเฮียนโซเฮียนนั่นล่ะ แต่ว่าช่วงนี้ก็เยี่ยมกันกัน มื้อนี้มาเกี่ยปลาเด้อเพี้ยนเพี้ยน ขอบคุณได้หลายเด้อสำหรับแวะมาให้กำลังใจยายหนง มื้อนี้ยายหนงก็มาตาม มันว่าพายุเข้าอีกว่าซั่นโอ้ยยายหนง ยายหนงขี้ยานเนาะ มายามใดก็ มาบ่ มาไล่เอานาทีเพี้ยนเพี้ยนเลยเปิดค่า ยี่สิบสี่กว่า เหา วันนี้ขึ้นสิบเจ็ดเอิด สิปิ้งกินกับแจวก็แซ่บแซ่บพี่น้องปากกระเดิดนะ เป็นปลาธรรมชาติบ้าน ดูปลาจ้า ดูปลาเหมือนเดิม หมาบอ มาไล่เอานาทีเพี้ยนเพี้ยนเลยเปิดค่า ปลานิล ปลาจีเดิด ปลาเข็ง มี เยี่ยมกันยากอยู่เพี้ยนเพี้ยน เยี่ยมกันยาก แต่พยายามไปให้ได้ ดีใจฝนตกอยู่ ต้นไม้ตก ขอบคุณได้ไล่เด้อที่เข้ามาลักกินเงี้ย เคยได้เกียร์แล้วก็ต้องมาเกียร์ให้ได้ มาให้กำลังใจยายนงด้วยจ้า ให้มาดูมาสมย้อนหลังให้ มาบอ มาไล่เอานาทีเพี้ยนเพี้ยนเลยเปิดค้ากัน นี่คือต้นสน ว่าป่านะไล่จริง ต้นสนก็เป็นดอกคือกันเนาะพี่น้องสวยงามนี่แล้วเนี่ย ต้นสนก็เป็นดอกเหมือนกัน หมื่น ยัดตกน้ำตกตมไป เบิ่งเด้อเพี้ยนเพี้ยนจะเข้ามารับชมก็มาได้จ้า ชมป่า เมื่อนี้ยายหนงก็ ขึ้นเวลาสิบเจ็ดสี่สิบ หรือยี่สิบกว่าๆนี่น่ะ เพี้ยนเพี้ยนทุกคน ขอให้มีแต่ ความสุขความเจริญ คิด สิ่งใดประการใดก็ขอให้ ต้นไม้ก็จะได้ซุ่มไปเรื่อยๆ ดี ต่อการปลูกการฝัง ว่าไล่เก่งป่านะไล่ไล่ รับชมเมื่อนี้ สวัสดีทุกผู้ทุกคนเพื่อนๆและท่านผู้ชม บรรยากาศฝนตกเสร็จแล้ว เพี้ยนเพี้ยนทุกคน ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญ คิด สิ่งใดประการใดก็ขอให้กันเหมือนเดิม มื้อนี้ยายหนงก็ ขึ้นเวลาสิบเจ็ดสี่สิบ หรือยี่สิบกว่าๆนี้น่ะ สำหรับผู้ได้บ่มามื้อนี้ก็ให้ดูย้อนหลังให้เด้อ ขอบคุณหลายๆ เบิ่งป่าอยู่ซ่าเด้อเพี้ยนๆว่าหลายบ่ ปลานิล ปลาจีเดิด